คราวนี้ลงไปที่จังหวัดตรังกันบ้างค่ะ ต้องบอกว่านักกีฬากว่า 9,000 คนร่วมชิงชัยในการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีชิงเหรียญทองอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ เหรียญแรกจากว่ายน้ำรวมไปถึงกีฬายกน้ำหนัก เดี๋ยวไปติดตามจากรายงานค่ะ
การแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 25 ตรังเกมส์ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 กรกฎาคม ชิงชัยทั้งหมด 19 ชนิดกีฬา มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประมาณ 9,000 คน จากทั่วประเทศและชาติเพื่อนบ้าน มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และบรูไน วันนี้ชิงเหรียญทองแรกจากว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำเทศบาลนครตรังทุ่งแจ้ง เริ่มจากท่ากบ 50 เมตรชาย รุ่นอายุ 14 ปี ชิติคม จันทบุรี จากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ในช่องว่างที่ 4 เร่งสโตรกหนีนักว่ายน้ำจากสิงคโปร์ แตะขอบสระเป็นคนแรก เวลา 32.11 วินาที คว้าเหรียญทอง เหรียญเงินเป็นของโรงเรียนกีฬาสิงคโปร์และเหรียญทองแดงณภัทร โพแสนสุข จากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ทางด้านรุ่น 16 ปีหญิงนิโคลาเจนทราน จากโรงเรียนกีฬาสิงคโปร์ว่ายขึ้นนำแต่ว่าสุดท้ายโดนสถารัตนันคำยุทธจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีในช่องว่างที่ 3 เบียดแซงเข้าที่ 1 ปาดหน้าคว้าเหรียญทองไปครองเวลา 37.45 วินาที เหรียญเงินสิงคโปร์และเหรียญทองแดงเป็นของรพีพันธ์ปรากฏชื่อจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีชื่นชมนักกีฬาทำผลงานได้ดีในวันแรกโดยทางโรงเรียนปั้นนักว่ายน้ำมาอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่ระดับประถมศึกษาภายใต้การดูแลของทีมงานโค้ชมากประสบการณ์
กีฬาสามารถทำได้ดีมากนะคะ ช่วงเช้าจนกระทั่งถึงเวลานี้ก็คว้าไปประมาณ 8 เหรียญทองแล้วค่ะ ซึ่งคู่แข่งของเราที่สำคัญเลยก็มีประเทศสิงคโปร์ มีมาเลเซียนะคะแล้วก็มีโรงเรียนกีฬากรุงเทพด้วยค่ะ ค่ะ คือกีฬาว่ายน้ำนี้เป็นกีฬาที่ รับเด็กตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็ช่วงชั้นที่เด็กเข้ามาเรียนมากก็ส่วนใหญ่ก็เป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก็เรามีผู้ฝึกสอนนะคะที่เป็นประธานภาคกลางนะท่านผู้ช่วยสมชายแก้วนวลแล้วก็มีทีมงานของโค้ชที่มีความรู้ความสามารถและก็เข้าใจ นักกีฬา ส่วนใหญ่นักกีฬาของโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีที่มาแข่งในครั้งนี้ กีฬาว่ายน้ำก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งของการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนยกน้ำหนักในรุ่น 49 กิโลกรัม ในรุ่นอายุ 14 ปีชาย ธนกฤษ ครองนรินทร์จากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ขึ้นเวทีแข่งขันระดับชาติครั้งแรกในชีวิต คว้าเหรียญทองท่าสแนช ยกได้สถิติ 55 กิโลกรัม จากนั้นมาบวกเพิ่มอีก 2 เหรียญทอง จากท่า clean and jerk และน้ำหนักรวมกวาดไปครบ 3 เหรียญทอง ทางด้านธนโชติ สกุลกาญจนรัตน์เพื่อร่วมทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีได้ไป 3 เหรียญเงิน และ 3 เหรียญทองแดงเป็นของธนเดชสตังหมงจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ สำหรับในวันพรุ่งนี้กีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 25 ที่จังหวัดตรัง มีการชิงเหรียญทองจากกรีฑาว่ายน้ำ ยกน้ำหนัก รวมทั้งสิ้น 87 เหรียญทองในรุ่นอายุ 14 16 และ 18 ปี เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานจากจังหวัดตรังครับ